สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านพาทุกท่านมาที่บ้านสิมครับตำบลโคกจานครับอำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษครับผมมาชมบ้านหลังนี้ครับออกโทนเทาฟ้าครับท่านผู้ชมสามห้องนอนครับ หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวครับแล้วก็ห้องโถงใหญ่มากครับประมาณประมาณแปดเมตรเลยนะครับผมความกว้างของโถงแปดเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับท่านผู้ชมดูว่าบ้านดูเหมือนบ้านเล็กๆนะครับแต่ว่าฟังก์ชันห้องจะครบนะครับห้องโถงนี้รับประกันว่ากว้างขวางใหญ่โตมากครับเรามาดูข้างในครับว่ามีฟังก์ชันอะไรให้น่าติดตามบ้างเพราะว่าบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมพื้นที่ประมาณเก้าสิบเจ็ดตารางเมตรท่านผู้ชมตอนนั้นงบประมาณ หนึ่งจุดสองสองหกสองเจ็ด ท่านเองครับไม่ไม่มากไม่มายครับล้านสองกว่าๆเองนะครับผมทำไมบ้านหลังนี้ครับไม่แพงแล้วก็มีอะไรน่าติดตามครับท่านผู้ชมต้องเข้ามาชมข้างในกันครับ บ้านหลังนี้ครับกว้าง สิบเอ็ดเมตรห้าสิบ ครับ สิบเอ็ดเมตรห้าสิบ ครับลึก เก้าจุดแปด เมตรครับท่านผู้ชมพื้นที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด ตารางเมตรครับท่านผู้ชมงบประมาณอย่างที่บอกไปแล้วล้านสองปลายๆครับท่านผู้ชมครับมาดูห้องรับแขกเรานี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ กว้างมากครับแปดเมตรคูณสามเมตรห้าสิบถึงแค่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแต่มีพื้นที่หน้า ห้องนอนหน้าครัวนี่อีกต่างหากครับหลายตารางเมตรเลยครับท่านผู้ชมครับดูว่าคุ้มขนาดไหนครับ สีภายในลูกค้าเลือกออกโทนสีครีมครีมครับผู้ชมนี่ครับอาจจะ แปลกนิดนึงเพราะปกติแล้ว บ้านที่เห็นส่วนใหญ่ของเราอาจจะออกโทนสีเขาเรียกอะไรนะสีออก สีออกขาวนวลๆสีออกประมาณว่าอาจจะสีควันบุหรี่หรือว่าอมเทานิดนึงครับแต่นี้ลูกค้าออกโทนสีครีมครีมแบบนี้ครับผู้ชมครับสีเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกได้ครับผู้ชมครับชอบใครชอบมันครับสีภายนอกสีภายในก็คือเป็นบ้านของลูกค้าแต่ละคนครับเขาชอบยังไงเราก็มีหน้าที่จัดตามนั้นครับอาจจะสีเข้มสีอ่อนความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผมคราวนี้ตัดจากห้องโถงอันนี้แล้วนะครับผมเรามาดูห้องนอนทีละห้องครับผม ห้องนอนที่หนึ่งครับหันหน้าเข้าบ้านอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับท่านผู้ชม สามเมตรห้าสิบครับท่านผู้ชมครับคูณสี่เมตรนะครับห้องนี้นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ถัดมาห้องนอนที่สองครับซ้ายมือด้าน ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมครับ ห้องนี้ก็สามเมตรห้าสิบครับคูณสามเมตรนะครับห้องนี้จะเล็กกว่านิดนึงแต่ว่าดูครับอยู่คนเดียวหรืออยู่สองคนก็สบายครับไม่ต้องทำความสะอาดมากมายนะครับผม ถัดมาโซนด้านหลังด้านในนะครับจะเป็นห้องจะเป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำห้องนี้กว้างสองเมตรครับท่านผู้ชมครับแต่ลึกไม่มากนะครับสองคูณสองเท่านั้นเองครับ มาที่ห้องครัวกันครับท่านผู้ชมห้องครัวก็กระทัดรัดมากเลยนะครับผม ทำกินทำอยู่ได้สบายนะครับผม ห้องครัวหลังนี้นะครับสามารถเปิดออกด้านหลังได้เลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมยืนอยู่โซนด้านหลังครับห้องครัวสามารถวนเข้าไปด้านหลังบ้านได้ครับเอาของขึ้นมาเก็บฝั่งนี้ครับหรือว่าทำกับข้าวไปล้างถ้วยล้างจานหลังบ้านได้สบายครับ มาถึงห้องนอนสุดท้ายกันครับท่านผู้ชม นี่ครับสามเมตรห้าสิบนะครับห้องนอนนี้สีก็จะออกโทนเหลืองครีมครีมเหมือนห้องอื่นนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเห็นสีภายในหลังนี้นะครับอาจจะชื่นชอบครับสีเหลืองครีมแบบนี้นะครับเป็นสี ของเบเยอร์คูนะครับผม เบอร์หนึ่งร้อยขีดสองนะครับผมแล้วก็ส่วนสีภายนอกครับสีฟ้าอ่อนๆนั้นครับเบอร์ศูนย์สามเจ็ดขีดสองนะครับส่วนสีฟ้าออกเทาๆด้านล่างนั้นนะครับจะเป็นเบอร์ศูนย์สามเจ็ดขีดห้าครับท่านใดสนใจก็แวะที่ช็อปเบเยอร์คูได้เลยครับสำหรับกระเบื้องแล้วก็หลังคาบ้านหลังนี้นะครับหรือว่าสีหลังนี้ก็ตามแต่ครับสั่งตรงจากโฮมวันศรีสะเกษครับท่านใดสนใจก็ไปคลิกที่ เพจโฮมวันศรีสะเกษแล้วก็สั่งสินค้าได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้กว้าง สิบเอ็ดจุดห้า ครับลึก เก้าจุดแปด นะครับผมพื้นที่ใช้สอยประมาณ เก้าสิบเจ็ด ตารางเมตรครับงบประมาณประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านเจ็ดประมาณนี้นะผมท่านผู้ชมครับท่านใดสนใจก็ อยากสั่งบ้านสั่งสร้างบ้านแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะผมโทรหาเราได้ครับ ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้า หกหกหก ครับผม ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้า หกหกหก นะครับผมหรือว่าคลิกใน Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วส่งข้อความมาใน Facebook ได้ครับช่อง TikTok เราก็ฝากด้วยครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับท่านใดก็อยากดูบ้านหรือว่าอยากดูการรีวิวบ้านของเราครับเป็นไอเดียก็ได้นะครับก็ไปติดตามทาง Facebook ครับทาง YouTube ที่ท่านดูอยู่ในขณะนี้นะครับ แอปดำก็ศรีสะเกษสร้างบ้านทุกช่องทางครับเบอร์โทร ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้า หกหกหก ครับผมคลิปนี้ถูกอกถูกใจหลังนี้ยังไงครับสีสวยไหมการให้สีเป็นยังไงบ้างฝ้าเราสวยหรือเปล่าห้องน้ำเราสวยไหมคุ้มหรือเปล่าครับท่านก็สามารถแสดงความคิดเห็น ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม คลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ